ษณะของแนวเบอร์หมดแล้วปอ
มันเครียด
มันเครียด
อะไรมันเครียดโอ้โห
มันเครียดโอ้ไม่กล้าคุยกับเขาเลยสงสารว่าเขาเครียดอยู่
ปอบอกเหมือนยิงจุดโทษลุ้นแชมป์ฟุตบอลโลกเลย
ปอไม่ได้มีใครคาดหวังอะไรกับปอมากมายหรอกยิง
ปอคิดซะว่ากำลังยิงจุดโทษลุ้นแชมป์ยูโร 2012 ที่ช่อง 3 เราจะถ่ายทอดสดร่วมกับ GMM Grammy
โอ้ยปอคุณเอ้ยทำความคุ้นเคยกับบอล ปอตั้งสติ
ปอทฤษฎีเข้าไม่เข้า
เอาใจช่วยเขาด้วยปอ
ปอวิ่งเข้ายิง แล้วได้มาเป็นโอ้ยครับ เขาทำได้ คนที่ 3ของฝั่งสีน้ำเงินเขาทำไปแล้ว2ประตูในเกม และเขาจะลุ้นประตูในการดวลจุด